ไมค์ wireless ไมโครโฟนต่อ iPhone ครับ สวัสดีครับ อ่า โอเค วันนี้ ครับเรามาดู Product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์ wireless นะครับ ไมค์ wireless Lavalier Microphone นะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะกล่องอย่างนี้ ตัวนี้เป็น สอง ตัวนะครับ ไมค์สองตัว มาดูกันภายในกล่องนะครับ แล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ อ่า ก็ลักษณะของตัวไมค์ wireless ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า คือมันจะต่อกับมือถือนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android และ iPhone นะครับ ตัวนี้มันจะมีสามแจ็คสามแจ็คคือยังไงนะครับ เปิดออกมาก็จะมีสามแจ็คก็คือ เนี่ย อุปกรณ์ก็จะมี Lightning Type C แล้วแจ็คไมค์แจ็คนะครับ ใช้ได้ สาม ตัวนะครับ ตรงนี้จะแถมตัวชาร์จ แถมสายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็จะอยู่ในนี้ สายชาร์จจะเป็น Type C นะครับ สายชาร์จจะเป็น Type C ลักษณะแบบนี้นะครับ Type C อ่า Type C ก็ตัวไมค์ตัวไมค์เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iPhone นะครับ อ่า จะมาแหกของผมซื้อมาแบบ สอง ตัวนะครับ ลักษณะการชาร์จ ชาร์จแบตเตอรี่ก็ใช้เป็น Type C นะครับ เสียบหูฟังได้นะครับ เสียบหูฟังได้ตัวนี้ อ่ะ เสียบหูฟังได้ เป็นเรียกว่าเป็นไมค์อ่า เสียบแจ็คไมค์ mic ได้ Lightning ได้ Type C ได้นะครับ Type C นี่นะครับ Type C ไมค์ก็จะมี สอง ตัวนะครับ ไมค์ลักษณะก็จะเป็นไมค์สองตัวนี้ มีปุ่มด้านข้างนี่เป็นคลิปหนีบนะครับ นี่เป็นตรงนี้เป็นที่บอกนะครับ ตรงนี้เป็นแท่นชาร์จ Type C นะครับ Type C สองตัวนะครับ นี่ เราพูดกันเวลาเราถ่ายทำอ่ะเราสามารถใช้กันด้วยกันได้ สอง ตัวได้นะครับ สองตัวได้อ่าเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ อันนี้ผมใช้ iPhone นะครับ ผมใช้ iPhone ปุ๊บ ผมก็จะเสียบ เสียบกับ iPhone ใช่ไหมครับ แล้วกดปุ่มนี้ปุ๊บ นี่เห็นไหม ให้มีไฟกระพริบออกนี้นะครับ พอมีไฟกระพริบออกนี้ปุ๊บ คุณก็สามารถเปิดตรงนี้ อ่า เปิดตรงนี้ปุ๊บ ให้มันมีไฟตรงนี้ อ่า ไฟสีเขียวแสดงว่ามันเจอไฟสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ คุณสามารถเปิด อ่า เรียกว่าเปิด ผมจะเปิดใช้แอป Move Move ไอ วี นะครับ Audio นะครับ เปิดมาปุ๊บ ผมจะ test เสียงนะครับ ผมจะ test เสียงเนี่ย ผม test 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 เนี่ย test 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 อ่า เห็นไหม test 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 เนี่ยครับ ถ้าคุณอัดเสียงคุณกดอัด สวัสดีครับ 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 อ่า เสียง เสียงอีกตัวคุณคุณสามารถเปิดได้นี้ นี่ สวัสดีครับ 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 อ่า โอเค นี่นะครับ คือผมเปิดปุ๊บ โอเค ผม save ผมก็บอกว่า save นะครับ ผมก็ save ว่า A นี่นะครับ save คุณก็มาดูตรงนี้ อ่า อ่า ดูปุ๊บ เสียงที่เรา save เนี่ย เป็นยังไงนะครับ เนี่ย นี่นะครับ เล่น
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
นี่
อ่าเสียงเสียงตัวคุณครูสามารถเปิดได้นี้
เนี่ยเสียงที่เราเราอัดนะครับเราอัด
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นะครับ หรือว่าคุณสามารถใช้ Android นะครับ Android สามารถฟังเสียง อ่า Android สามารถฟังเสียง เราสามารถกดไว้นะครับ กดไว้ เนี่ย ตัวนี้ไว้ เอาใหม่นะครับ อ่า กดไว้ ไว้ตัวนี้ที่มีแอปมาแถมนะครับ อัดเสียง อ่า นะครับ อัดเสียง พออัดเสียงปุ๊บ กดปุ๊บ สวัสดีครับ อ่ะ เราจะพูดว่ายังไง อะไรยังไง เนี่ยนะครับ พูดว่าอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ อ่า ปุ๊บเราก็อ่าน
สวัสดีครับอ่ะเราจะพูดว่ายังไงอะไรยังไง
เนี่ยนะครับ
นี่นะครับ พูดว่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าคุณอัดวิดีโอนะครับ อัดวิดีโอ ถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ถ่ายวิดีโออยู่ อ่า เราถ่ายวิดีโอปุ๊บ ผมจะพูด สวัสดีครับ สำหรับเสียง เสียงชัดเจนของ Wireless Microphone นะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็มาดูกันนะครับ โอเค นะครับ นี่ เราก็มาอัดเสียง อ่ะ เปิดเสียง
ชัดเจนของ Wireless Microphone นะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็มาดูกันนะครับ
นี่นะครับโอ
สวัสดีครับสำหรับเสียง
โอเค
เสียงชัดเจนของ Wireless
เนี่ยครับ ก็คือตัวที่สามารถต่อไมค์ wireless ไมโครโฟนนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็สาธิตให้ท่านดูประมาณนี้ครับ